ครับ มื้อนี้พา FC มาเบิ่ง การใช้ยาถ่ายพยาธิ cydectin นะครับ ชนิดราดแผ่นหลังกำจัดพยาธิภายนอกภายใน นะครับ ว่า ใส่ไปแล้วมันเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้เป็น ควายนะครับ ท้อง 6 เดือนกว่านะครับ เนื่องจากว่าควายตัวนี้นะครับ มีแมลงรบกวนนะครับ มียุงมีเหลือบ แมลงวันนะครับ กัดนะครับ กัดดูดเลือด ก็เลยย้าน ว่าสิ ติดต่อกับโรคระบาด Lumpy skin นะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังระบาดหนัก ผมก็เลยตัดสินใจเอา ยาถ่ายพยาธินะครับ แบบราดหลัง มาใส่นะครับ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดอันนี้หลังจากราดไปแล้ว1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงยายังบ่ทันแห้งนะครับ สังเกตเบิ่ง ตอนนี้แมลงวันก็ดีเหลือบก็ดีนะครับ แทบที่บ่มีเลยครับ แมลงวันนี่ก็มีอยู่2-3ตัวนะครับ ปกตินี่ที่เป็นฝูงเป็น ร้อยนะครับ สำหรับ แมลงพวกนี้นะครับ ที่มารบกวน ควายเฮา นะครับ อันนี้คือ ตัวแรกนะครับที่ผมราดแล้วนะครับ แล้วก็เป็น ควายที่ท้อง อยู่6 เดือนนะครับ ซึ่ง ทาง สัตวแพทย์ก็แนะนำว่า ใช้ได้ในควายท้องนะครับยาถ่ายตัวนี้ ครับมาเบิ่งตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง ใส่ไปแล้ว สิมีผลเป็นจั่งใด ก็เป็น ควายนะครับท้องตอนนี้ท้อง3 เดือน นะครับ ก็ใส่ไปหลังจากใส่ตัวแรกแล้วนะครับ ก็ น้ำยาก็ยังบ่ทันได้แห้งนะครับ ปรากฏว่าแมลง ต่างๆนะครับ แทบที่บ่มีเลยครับเนี่ย แทบที่บ่มาใกล้เลย ก็เฮ็ดให้ควายเฮานี่อยู่แบบ มีความสุขนะครับ กินหญ้าแบบมีความสุข บ่ได้รำคาญคือแต่เก่านะครับ มาเบิ่งตัวที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นควายน้อยนะครับ ควายน้อยอายุปี2 เดือนนะครับ ตอนนี้กินหญ้าอิ่มแล้วก็นอน นะครับ ยาก็ราดไป ต่อจากแม่ที่สองนะครับ ก็ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าแมลงก็บ่มีมารบกวนเท่าใดนะครับบ่มีแทบที่บ่มีเลย นะครับ นี่ครับ ทีนี้ การลาดนะครับเราก็ต้อง ลาดไปแล้วนี่บ่ให้ควายไปนอนขี้ตมหรือว่าไปนอน น้ำนะครับ ประมาณจัก 6-7 มื้อนะครับ ประมาณ1สัปดาห์นะครับ ตามที่สัตวแพทย์เพิ่นแนะนำ นะครับอันนี้ให้อยู่แต่ในคอกนะครับ ให้อยู่แต่ในคอกเพื่อป้องกัน ตัวยามันจะย่อยสลายนะครับ มันสิทำงานบ่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เพิ่นแนะนำมานะครับ อันนี้เป็นการใช้ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลัง ซึ่ง ข้อดีก็คือเราบ่ต้อง ใช้วิธีฉีดเนาะ สำหรับควายโคกระบือที่ มันบ่เชื่องนะครับเราบ่สามารถฉีดยาได้ หรือว่า มัน อุ้มท้องอยู่นะครับ อาจจะเป็นอันตรายถ้ามันดิ้นมันหยัง เราก็ใช้ ยาตัวนี้นะครับ เพื่อ ถ่ายพยาธิภายนอกภายในนะครับ อันนี้ก็ใช้ตามคำแนะนำนะครับ แม่นี่ก็น้ำหนักอยู่ประมาณ ผมกะว่า 700-800 โลนะครับก็ประมาณ 70-80 ซีซีนะครับ70กว่าซีซี ครับลาดไปเลยนะครับ แม่นี่ก็อยู่ ประมาณ800 โลนะครับ ซึ่งใส่ ตลับเมตรวัดแล้วนะครับ วัดรอบแล้ว น้ำหนักอยู่ประมาณนี้ ก็ใส่ยาน้ำยาอยู่80 ซีซีนะครับ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ติดตามครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ